ถ้าชีวิตวันนี้มันตกต่ำมันย่ำแย่ ครูจะบอกให้เทคนิคเคล็ดลับความลับที่มันจะดึงศักยภาพหรือไอ้ยักษ์ใหญ่ในตัวของคุณขึ้นพพังงาดฟ้าอีกครั้งนะคะ เอาเคล็ดลับของครูไปใช้นะ วันนี้ลองทบทวนตัวเองสิว่าในอดีตตอนที่เราเคยเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยมั่งคั่งตอนที่เราเคยประสบความสำเร็จ ที่เราพลาด ตอนนั้น จุดแข็งของเราคืออะไร จุดอ่อนของเราคืออะไร แล้วครูจะบอกว่าเอาจุดแข็งของเราเมื่อครั้งในอดีตที่เราเคยประสบความสำเร็จลุกขึ้นมาผงาดฟ้าอีกครั้งแล้วบอกตัวเองว่าฉันจะสำเร็จยิ่งใหญ่และเติบโตมากกว่าครั้งก่อนเป็นร้อยเท่าพันทวี ครูอยากบอกว่าอย่านะคะเป็นคนลดทอนกำลังใจตัวเองว่าฉันเคยประสบความสำเร็จฉันเคยยิ่งใหญ่แล้วตอนนี้ชีวิตฉันตกต่ำเลิกค่ะ ปรับใหม่มองหาจุดแข็งในอดีตแล้วเอามาเป็นพลังสร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมลองดูนะ